เมนูรอบดึกยั่วๆจ้าหลังเลิกงานวันนี้เมนูยำขนมจีนใส่หมูสับนะคะ มาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ ทุกคนวันนี้เครื่องเคียงมีนี่เลยพริกนะคะ อันนี้ชอบมากและสลัดผักชีนิดหน่อยนะคะ มาลุยเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่เลยทุกคน เส้นเหนียว นุ่ม เส้นเหนียวมาก
ทำอะไรอยู่จ๊ะ กินอะไร กินด้วย โอ้โห ไปอาบน้ำแป๊บเดียว กินคนเดียว โอ้โห ไม่คิดจะแบ่งกันเลย
น้ำลายติดคอ เห็นปะ ไปแล้วไม่กิน กินต่อ ติดคอ สลัดอ่อนๆ กินอิ่มนอนหลับ เดี๋ยวเหลือไว้ให้พ่อบ้าน แค่นี้ก็หายากแล้วทุกคน เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะว่าแซ่บจะมายั่วๆด้วยเมนูอะไรอีกนะคะ สวัสดีค่ะ